หนังสือเสียง ถังซัมจั๋ง จดหมายเหตุการเดินทางสู่ดินแดนตะวันตกของมหาราชวงศ์ถัง โดย ชิวซูหลุน มหาวิทยาลัยภาษาต่างประเทศปักกิ่ง สำนักพิมพ์มติชน บริษัทมติชนจำกัดมหาชน บับที่ 1 คำอธิบายประกอบเรื่อง พระถังซัมจั๋งออกเดินทางจากเมืองซีอาน นครหลวงของประเทศจีนในสมัยราชวงศ์ถัง มุ่งหน้าไปทางตะวันตกเรื่อยไปจนถึงเมืองเกาชาง พักอยู่ที่นั่นระยะหนึ่ง ออกเดินทางมุ่งสู่อินเดีย หนังสือเรื่องจดหมายเหตุการเดินทางสู่ดินแดนตะวันตกของมหาราชวงศ์ถังที่ท่านประพันธ์ชิ้นนั้น ท่านเริ่มต้นบันทึกการเดินทางของท่านเมื่อไปถึงแคว้นอัคนินี่เอง แคว้นอัคนิ อาตมาภาพขอบรรยายถึงแคว้นที่อยู่ใกล้กับเมืองนี้ที่สุด คือแคว้นอัคนิ เดิมเรียกว่าแคว้นเอียนฉี แคว้นอัคนิมีอาณาเขตแต่ทิศตะวันออกจดทิศตะวันตก 600 ลี้โดยประมาณ แต่ทิศเหนือจดใต้ 400 ลี้ เมืองหลวงมีอาณาเขตวัดโดยรอบได้ 6-7 ลี้เศษ แคว้นอัคนิมีภูเขาล้อมรอบทั้งสี่ทิศ หนทางสูงชันน่ากลัวอันตราย ง่ายต่อการป้องกันการบุกรุกของข้าศึก มีแม่น้ำลำธารพาดหลายสาย น้ำในลำธารถูกทดเข้ามาทำไร่ไถนา เนื้อดินที่นี่เหมาะที่จะปลูกพืชผลการเกษตร จำพวกลูกเดือย ข้าวโพด ข้าวสาลีฤดูหนาว พุทรา องุ่น สาลี่ ซากัว ซากัวหมายถึงผลไม้ชนิดหนึ่ง ลูกเล็ก สีแดง มีรสเปรี้ยว อากาศที่นี่อบอุ่นสบายตลอดสี่ฤดูกาล ชาวเมืองมีอุปนิสัยเป็นคนซื่อตรง เปิดเผยจริงใจต่อกัน ตัวอักษรลอกเลียนแบบตามแบบของอินเดีย มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อย เครื่องนุ่งห่มตัดเย็บด้วยสักหลาด ตัดผมสั้น ไม่ใช้ผ้าโพกศีรษะ เงินตราที่ใช้กันทั่วไปเป็นเหรียญกษาปณ์ทอง เงิน และทองแดงอันเล็กๆ ราชาที่ปกครองเป็นชาวพื้นเมือง กล้าหาญแต่ขาดกุศโลบายอันลึกซึ้ง ชอบอวดตัวเอง บ้านเมืองปราศจากหลักธรรมจรรยาบรรณให้ยึดเหนี่ยว ระเบียบกฎเกณฑ์การปกครองไม่สมบูรณ์และหย่อนยาน ในแคว้นนี้มีวัดวาอารามอยู่กว่า 10 แห่ง มีพระภิกษุกว่า 2,000 รูป ล้วนใฝ่ใจศึกษาลัทธิหินยาน นิกายสารวติวาท เนื่องด้วยพุทธคัมภีร์และหลักคำสอนอีกทั้งวินัยและพิธีการต่างๆ ล้วนรับเอาแบบแผนของอินเดีย ดังนั้นผู้ใฝ่ใจศึกษาจึงสืบเสาะศึกษาจากต้นฉบับของอินเดีย พระภิกษุสงฆ์เคร่งครัด รักษาธรรมวินัย เป็นผู้ถึงพร้อมในศีลาจารวัตร มีความมานะพยายาม แต่นิกายนี้อนุมัติให้ฉัน ติโกติปริสุทธิ์มังสะ หมายถึง คือเนื้อสัตว์ที่ผู้เสพไม่ได้เห็น ไม่ได้ยิน และไม่สงสัยการปาณาติบาตที่เขาทำเพื่อตนเองโดยเฉพาะ ด้วยเหตุนี้ พระภิกษุเหล่านี้จึงติดตันอยู่ในระดับอนุบุพพปฏิปทา ซึ่งหมายถึงลัทธิที่เน้นการเรียนรู้แบบค่อยเป็นค่อยไป อันเป็นธรรมเบื้องต้น จากแคว้นอัคนิออกเดินทางไปทิศตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ 200 ลี้ ข้ามเนินเขาหนึ่งลูกกับแม่น้ำอีกสองสาย และมุ่งหน้าไปสู่ทิศตะวันตก ถึงทุ่งราบแห่งหนึ่ง เดินทางต่อไปอีก 700 ลี้ ก็จะถึงแคว้นคุจี แคว้นคุจี อาณาเขตของแคว้นคุจี แต่ทิศตะวันออกจดทิศตะวันตกเป็นระยะทาง 1,000 ลี้โดยประมาณ แต่ทิศเหนือจดทิศใต้เป็นระยะทางประมาณ 600 ลี้ เมืองหลวงมีอาณาเขตวัดโดยรอบได้ 17-18 ลี้ เนื้อดินเหมาะที่จะเพาะปลูกลูกเดือย ข้าวสาลี ข้าวเจ้า องุ่น ทับทิม ผลไม้ที่เพาะปลูกกันมาก มีสาลี่ ซากัว ลูกท้อ ลูกซิ่ง หมายถึงลูกไม้ที่คนไทยเรียกกันว่าลูกไหน ทรัพยากรธรรมชาติมีทองคำ ทองแดง เหล็ก ตะกั่ว ดีบุก อากาศอบอุ่นตลอดสี่ฤดูกาล อุปนิสัยของชาวเมืองเป็นคนซื่อตรงเปิดเผย ตัวอักษรลอกเลียนตามแบบของอินเดีย มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้าง ชาวคุจีมีความสันทัดในทางเครื่องสายและนาฏศิลป์เหนือกว่าชนชาติอื่น เครื่องนุ่งห่มส่วนใหญ่ตัดเย็บด้วยพวกแพรสียกดอกเป็นลวดลาย และผ้าสักหลาด ตัดผมสั้น ใช้ผ้าโพกศีรษะ เงินตราใช้เป็นเหรียญกษาปณ์ทอง เงินและทองแดงอันเล็กๆ พระราชาเป็นชาวคุจีโดยเชื้อสาย สติปัญญาดาดดาด ขาดกุศโลบายอันลึกซึ้ง และถูกครอบงำโดยขุนนางชั้นผู้ใหญ่ที่กุมอำนาจ ที่นี่มีประเพณีอย่างหนึ่ง คือทารกเมื่อแรกเกิดจะใช้ไม้แผ่นแนบติดศีรษะไว้ เมื่อเติบใหญ่ขึ้น ศีรษะจะได้แบนบาง ภายในแคว้นคุจีมีอารามกว่า 100 แห่ง พระภิกษุมีกว่า 5,000 รูป ใฝ่ใจศึกษาลัทธิหินยานนิกายสารวาติวาท พุทธคัมภีร์และหลักธรรมคำสอนต่างๆ อีกทั้งวินัยและพิธีการต่างๆ ก็ล้วนรับเอาแบบแผนจากอินเดียทั้งสิ้น ดังนั้น ผู้ฝักใฝ่ศึกษาจึงสืบแสวงศึกษาจากหนังสือต้นฉบับภาษาอินเดีย พระภิกษุเหล่านี้ยังคงติดข้องอยู่ในระดับอนุบุพพปฏิปทา มีการฉันติโกติบริสุทธิ์มังสะ พร้อมไปกับเครื่องบริโภคอื่นๆ แต่ทว่าเมื่อภิกษุทุกรูปต่างก็รักษาธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีลาจารวัตร ใฝ่ใจอยู่กับการศึกษาพุทธคัมภีร์ และมีความยินดีในการแข่งขันเอาดีด้านสมถวิปัสสนา ทางทิศตะวันออกของแคว้นคุจีมีเมืองเมืองหนึ่ง ทางทิศเหนือของเมืองมีเทวาลัย หน้าเทวาลัยมีดึงพญานาคกว้างใหญ่ นาคในบึงมักจะแปลงร่างเป็นม้าขึ้นจากน้ำ มาผสมพันธุ์กับม้าตัวเมีย และตกลูกเป็นนาคอาชาไนยที่มีอารมณ์ดุร้าย ยากที่จะทำให้ละพยศ ทว่าลูกของนาคอาชาไนยสามารถนำมาเลี้ยงให้เชื่อง ใช้งานลากรถได้ ด้วยเหตุฉะนี้แคว้นนี้จึงมีอาชาพันธุ์ดีมากมาย อาตมาภาพฟังผู้สูงวัยเล่าให้ฟังว่า ในอดีตที่ผ่านมาไม่นาน มีราชาองค์หนึ่ง พระนามว่าสุวรรณบุษปราชา พระองค์ทรงปกครองประชานิกรด้วยทศพิธราชธรรม ทำให้พญานาคในบึงซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่ง จึงขันอาสามาควบขับราชรถให้ ก่อนหน้าที่พระราชาองค์นี้จะถึงแก่การพิราลัย เกิดใช้แส้ตวัดถูกใบหูพญานาค พญานาคจึงดำหายลงไปในบึง จนบัดนี้ก็มิเคยปรากฏร่างให้ได้เห็นอีกเลย เมืองนี้ไม่มีบ่อน้ำ ชาวเมืองจึงต้องอาศัยน้ำในบึงในการดำรงชีวิต นาคในบึงจึงแปลงร่างเป็นมนุษย์ขึ้นมาเสพเมถุนกับเหล่าอิทธิเพศเป็นเนืองนิด ลูกที่เกิดมาจึงแข็งแรงปราดเปรียว ห้าวหาญ วิ่งเร็วปานอาชา ด้วยเหตุนี้ สาโลหิตแห่งนาคจึงได้แพร่เผ่าพันธุ์ออกไป ชาวเมืองทั้งหมดล้วนเป็นนาคพันธุ์ ล้วนสำคัญว่าเผ่าพันธุ์ของตนเป็นผู้มีกำลังแข็งแรงเกินมนุษย์สามัญ จึงกำแหงอหังการไม่ยอมรับการปกครองของพระราชา พระราชาจึงชักนำชาวเติร์กเข้ามาเข่นฆ่าชาวเมือง ไม่มีเหลือเลยสักคนเดียว ไม่ละเว้นแม้กระทั่งคนแก่และเด็ก ปัจจุบันแคว้นนี้จึงได้กลายเป็นเมืองร้างไป จากเมืองร้างบ่ายหน้าไปทางทิศเหนือ 40 ลี้ ตรงบริเวณที่เป็นรอยต่อของเทือกเขา มีอารามตั้งหันหน้าเข้าหากันสองอาราม โดยมีแม่น้ำคั่นกลาง อารามทั้งสองนี้มีชื่อว่าวัดจักรามทั้งสองแห่ง พระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ในอารามงดงามวิจิตรประณีต ยากที่จะเชื่อว่าเป็นฝีมือของชาวโลก พระภิกษุที่วัดสองแห่งนี้คลองตนอยู่ในภิกขุภาวะอย่างวิเวกสมถะ เคร่งครัดรักษาธรรมวินัย ประกอบกิจวัตรทางศาสนาอย่างหมั่นเพียร ในโบสถ์จักรามทางทิศตะวันออก มีหินหยกก้อนใหญ่ก้อนหนึ่ง หน้ากว้าง2 เชียกว่าๆ สีนวล ลักษณะคล้ายหอยกาบทะเล บนหินหยกมีรอยพระพุทธบาทประทับติดอยู่ รอยนั้นยาว1 เชีย 8 ชุน กว้าง6 ชุนเศษ ในวันอุโบสถ รอยพระพุทธบาทจะเปล่งรัศมีมลังมะเลืองเป็นนิจ ลานชุมนุม ทางด้านประตูตะวันตกของเมืองหลวง มีพระพุทธรูปยืนจำหลักเรียงรายอยู่สองข้างวิถี องค์พระพุทธรูปสูง 90 เชียเศษ เบื้องหน้าแนวที่ตั้งของพระพุทธรูปเป็นลานชุมนุมที่จัดขึ้น 5 ปีต่อครั้ง เรียกว่างานปัญจบริษัท ช่วงก่อนและหลังเทศกาลชิวเฟิน หมายถึงวันที่พระอาทิตย์ข้ามเส้นศูนย์สูตร ในวันนั้นกลางวันกับกลางคืนจะยาวเท่ากัน เป็นเวลาหลายสิบวัน พระภิกษุสงฆ์ทั่วประเทศจะบ่ายหน้ามาชุมนุมณที่แห่งนี้ นับแต่พระราชาลงมาตลอดจนขุนนางอำมาตย์และสาธุชนทั่วไป จะรามือจากงานฝ่ายฆราวาสทุกอย่าง ชำระสะสางร่างกายให้สะอาดหมดจด เปลี่ยนเครื่องแต่งกาย มาถือศีลกินเจ ฟังเทศน์ ฟังธรรม ณ สถานที่แห่งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน ผู้คนลืมสิ้นความหิวโหยและเหนื่อยล้า วิหารแต่ละแห่งจะประดับประดาพระพุทธรูปอย่างวิจิตรบรรจง ด้วยแก้วมณีมีค่า และบรรจงห่มพระพุทธรูปด้วยแพรสียกดอก และอัญเชิญพระพุทธรูปขึ้นรถ เข้าร่วมขบวนแห่ รถที่อัญเชิญพระพุทธรูปเข้าร่วมขบวนแห่ มีนับพันคันมาชุมนุมกันเนืองแน่น ณ ลานแห่งนี้ พระราชาจะทรงหารือข้อราชการกับเหล่าขุนนางอำมาตย์เป็นปกติวิสัย ทุกๆวันขึ้น 15 ค่ำและวันปลายเดือน แต่จะประกาศแถลงให้ทราบกันถ้วนทั่ว ก็ต่อเมื่อได้รับคำแนะนำจากพระมหาเถระผู้ใหญ่แล้ว ออกจากลานชุมนุมทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือ ข้ามแม่น้ำสายหนึ่งก็ถึงวัดอัศจรรย์ ลานวัดและอาคารโบสถ์กว้างขวางสว่างไสว พระพุทธรูปที่นี่ได้รับการประดับประดาอย่างวิจิตรงดงาม ภิกษุบริษัทมีความสำรวม วางตัวเป็นที่เคารพนับถือของคนทั่วไป มานะบากบั่น สูงทั้งวัยวุฒิและคุณธรรม มีความรู้กว้างขวางลึกซึ้งเป็นพหูสูต จึงทำให้อัจฉริยะบุคคลจากแดนไกล ซึ่งเลื่อมใสศรัทธาในคุณธรรม และความรู้ของท่านเหล่านี้ พากันเดินทางมาศึกษาหาความรู้กัน พระราชา อำมาตย์ราชมนตรี ผู้คงแก่เรียน สามัญชน คฤหบดีล้วนขอเป็นโยมอุปถาก ถวายกัปปิยภัณฑ์ต่างๆ ความเลื่อมใสศรัทธาต่อพระภิกษุในอาราม นับวันจะทวีขึ้น อาตมาภาพสดับจากผู้สูงวัยว่า จำเดิมนั้น อดีตกษัตริย์ของแคว้นนี้ ซึ่งถึงแก่พิลาไลยแล้วนั้น ทรงนับถือพระพุทธศาสนา พระองค์มีพระประสงค์จะเสด็จนมัสการสังเวชนียสถาน จึงทรงแต่งตั้งพระอนุชาร่วมพระอุทธรสำเร็จราชการแทนพระองค์ ข้างฝ่ายพระอนุชาเมื่อทรงรับพระราชโองการแล้ว ก็แอบตัดองคชาตของตนเองทิ้งเสีย ทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันตัวเองไว้ล่วงหน้า ก่อนที่ภัยจากทุรวจีให้ร้ายต่างๆจะถึงตัว องคชาตที่ตัดนั้นถูกนำมาเก็บไว้ในหีบทอง และปิดผนึกไว้แน่นหนา แล้วจึงนำมาถวายพระราชา พระราชาทรงถามว่านี่อะไรหรือ พระอนุชาทูลว่า หีบทองใบนี้ ขอให้พระองค์ทรงเปิดต่อเมื่อเสด็จนิวัตแล้ว พระราชาจึงมอบหีบใบนั้นให้เจ้าหน้าที่นำติดตามโดยเสด็จด้วย และเมื่อพระราชาเสด็จนิวัตแล้ว ก็มีคนกล่าวร้ายป้ายสีพระอนุชาจริงดังที่คาดคะเนไว้ว่า พระองค์มีรับสั่งให้พระอนุชาสำเร็จราชการแทน แต่พระอนุชากลับหมกมุ่นในกามคุณอยู่กับฝ่ายใน พระราชาสดับดังนั้นก็ทรงพิโรธเป็นฟืนเป็นไฟ มีรับสั่งให้ลงพระอาญาพระอนุชาอย่างหนัก พระอนุชาทูลว่า ถ้าข้าพระองค์กระทำผิดจริง จะไม่หลบหนีราชภัยอย่างเด็ดขาด แต่ขอให้พระองค์ทรงเปิดหีบทองออกทอดพระเนตรด้วย พระราชาเปิดหีบทองออกดู ก็เห็นท่อนองคชาตในหีบนั้น รับสั่งถามว่า เจ้าท่อนประหลาดนี้คืออะไร เจ้าประสงค์จะชี้แจงสิ่งใดหรือ อนุชาทูลตอบว่า จำเดิมที่พระองค์ทรงเสด็จประพาสนั้น ได้มีรับสั่งให้ข้าพระองค์ว่าราชการแทน ข้าพระองค์กังวลว่าอาจจะถูกใส่ร้ายป้ายสี จึงใช้วิธีตัดองคชาตของตนเองทิ้ง เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ของตนเอง มาบัดนี้ความกังวลนั้นกลายเป็นความจริง ขอพระองค์ทรงโปรดพิจารณาให้ถ่องแท้ด้วยเถิด พระราชาทรงทราบเรื่องราวแล้ว ก็ทรงยกย่องสรรเสริญพระอนุชา ความผูกพันที่มีต่อกันก็สนิทแนบแน่นยิ่งขึ้นจากเดิม ทรงอนุญาตให้พระอนุชาเข้านอกออกในพระราชฐานได้โดยเสรี อยู่มาวันหนึ่ง พระอนุชาพบบุรุษหนึ่งต้อนฝูงโค500ตัวจะเอาไปตอน ก็เกิดความสะท้อนสะท้านใจกับปวงชีวิตที่กำลังตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกับตน จึงรำพึงว่า อันองคาพยพของเรานั้นไม่ครบองค์ประกอบ ก็คงเป็นด้วยกรรมแต่หนหลังชักนำให้เป็นไป คิดดังนั้นแล้ว เขาจึงจ่ายทรัพย์ขอซื้อโคฝูงนั้น พลานิสงส์แห่งความเมตตาการุณ จึงดลบันดาลให้องคชาตกลับเจริญงอกขึ้นมาใหม่ และเมื่อมีอวัยวะเพศเกิดขึ้นอีก พระอนุชาก็มิได้เข้าวังอีกเลย พระราชาทรงรู้สึกสนเท่ห์จึงทรงถามถึงสาเหตุ พระอนุชาก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นถวาย เนื่องด้วยเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นเรื่องมหัศจรรย์ พระราชาจึงได้สร้างอารามแห่งนี้ขึ้น เพื่อสดุดีพฤติกรรมอันเร้าใจนี้ และให้เรื่องราวเหล่านี้เป็นที่รู้สืบกันไปชั่วลูกชั่วหลาน จากที่นี่บ่ายหน้าไปทางทิศตะวันออก600 ลี้ ข้ามทะเลทรายขนาดไม่ใหญ่นักแห่งหนึ่ง ก็ถึงแคว้นพาลุกา